อธิบาย Fibonacci ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ใช้คาดการณ์ราคาหุ้นแบบเข้าใจง่ายๆ โค้งของเปลือกหอย วงของทางช้างเผือก ไปจนถึงสัดส่วนภาพของโมนาลิซาทั้งหมดนี้คือความมหัศจรรย์ของตัวเลขที่เรียกว่า Fibonacci โดยความน่าสนใจนะคะ คือลำดับตัวเลขเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญแค่เฉพาะในเรื่องของธรรมชาติและศิลปะเท่านั้นค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะยังถูกนำมาใช้ในการคาดการณ์แนวโน้มของราคาหุ้น ที่นักลงทุนสายเทคนิคนั้นได้นำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้ว Fibonacci จะช่วยคาดการณ์ราคาหุ้นได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
เวลาจะมีความหมายมากขึ้น เมื่อเราได้รับการใส่ใจ และมีคนคอยให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี
UOB Privilege Banking.
Fibonacci นะคะมีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดทางคณิตศาสตร์ในสมัยอินเดียโบราณตั้งแต่ก่อนคริสตกาล แต่เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในโลกตะวันตกนะคะในช่วงศตวรรษที่ 13 ผ่านหนังสือ Liber Abaci ของลีโอนาร์โด ฟิโบนัชชีนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี โดยหนังสือ Liber Abaci เนี่ยนะคะมีเนื้อหาเกี่ยวกับระบบตัวเลขฮินดูอาราบิก การแก้โจทย์ปัญหาและวิธีคำนวณ รวมถึงปัญหาการขยายพันธุ์ของกระต่าย ซึ่งเป็นที่มาของลำดับ Fibonacci ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันโดยลำดับ Fibonacci คือการที่เลขเกิดจากการนำตัวเลข 2 ลำดับก่อนหน้ามาบวกกัน โดยเริ่มต้นด้วยเลข 0 และ 1 แล้วนำผลลัพธ์มาเรียงต่อกันไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้เป็น 0 บวก 1 เท่ากับ 1 เรียงได้เป็น 0 1 1 จากนั้นนำ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 เรียงได้เป็น 0 1 1 2 ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้ 0 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55 89 144 233 ต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อเรานำตัวเลขในลำดับมาหารด้วยตัวเลขก่อนหน้านะคะ ผลลัพธ์จะใกล้เคียง 1.618 เสมอ อย่างเช่น 89 หารด้วย 55 เท่ากับ 1.61818 144 หารด้วย 89 เท่ากับ 1.61797 233 หารด้วย 144 เท่ากับ 1.61805 ซึ่งสิ่งนี้นะคะเรียกว่าสัดส่วนทองคำหรือว่า Golden Ratio ค่ะ ซึ่งเป็นสัดส่วนนะคะที่ถูกมองว่าเป็นมาตรฐานความงามทั้งในเรื่องของธรรมชาติและศิลปะ นอกจากนี้นะคะหากนำตัวเลขก่อนหน้ามาหารด้วยตัวเลขในลำดับถัดไป เราก็จะได้ค่าคงที่ที่สำคัญ นั่นก็คือหารด้วยลำดับถัดไป 1 ตำแหน่ง 34 หารด้วย 55 เท่ากับ 0.618 หารด้วยลำดับถัดไป 2 ตำแหน่ง 34 หารด้วย 89 เท่ากับ 0.382 หารด้วยลำดับถัดไป 3 ตำแหน่ง 34 หารด้วย 144 เท่ากับ 0.236 ซึ่งทั้งตัวเลข 0.618 0.382 0.236 รวมถึง 0.618 เหล่านี้ถูกนำมาพัฒนาเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ทางเทคนิคที่เราน่าจะเคยได้ยินผ่านหูกันมาบ้าง นั่นคือ Fibonacci แล้ว Fibonacci จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยนักลงทุนได้อย่างไร Fibonacci นะคะจะเป็นเครื่องมือที่เข้ามาช่วยในการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของราคาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทิศทางเป้าหมายไปจนถึงแนวรับแนวต้าน โดยหากเราลากเส้น Fibonacci นะคะเข้าไปในแอปพลิเคชันที่ดูกราฟหุ้นทั่วไป โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน นั่นก็คือส่วนแรกนะคะที่ค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100% จะเรียกว่า retracement และส่วนที่มีค่ามากกว่า 100% ขึ้นไป จะถูกเรียกว่า extension สำหรับแนวโน้มขาขึ้นนะคะจะเป็นการลากเส้นจากจุดต่ำสุดไปยังจุดสูงสุดของรอบ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆค่ะ ราคาหุ้น A เพิ่มขึ้นจาก 100 บาทไปถึง 200 บาท แล้วราคากำลังย่อตัวลงมา เราสามารถใช้ fibonacci retracement เพื่อคาดการณ์แนวรับได้ แนวรับที่ 1 23.6% เท่ากับประมาณ 176 บาท แนวรับที่ 2 38.2%เท่ากับประมาณ 162 บาท แนวรับที่ 3 61.8%เท่ากับประมาณ 138 บาท ระดับราคาเหล่านี้จะเป็นจุดที่ราคามักจะหยุดพักก่อนกลับขึ้นไปตามแนวโน้มเดิม ตรงแนวรับต่างๆ เหล่านี้นะคะ บางคนก็อาจจะใช้เป็นจุดที่ทยอยเข้าซื้อเพิ่ม ถ้าหากคิดว่าจะกลับไปเป็นขาขึ้น หรือบางคนก็ใช้เป็นจุดพิจารณาตัดขาดทุน เพื่อจำกัดความเสี่ยงได้ด้วยเช่นกัน แต่ในทำนองเดียวกันนะคะ เราก็สามารถใช้หลักการนี้กับหุ้นขาลง นั่นก็คือการหาแนวต้านก่อนที่หุ้นจะขึ้นมาชน และลงต่อตามแนวโน้มได้เช่นเดียวกัน โดยจะลากเส้นนะคะจากจุดสูงสุดมายังจุดต่ำสุดในขาลงของรอบค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ หากราคาหุ้น A เริ่มจาก 100 บาทขึ้นไป 200 บาท แล้วย่อลงมาที่ 150 บาท เมื่อราคาเริ่มกลับขึ้นไปใหม่ เราสามารถใช้ Fibonacci Extension คาดการราคาหุ้นเป้าหมายหรือแนวต้านได้ แนวต้านที่ 1 161.8%เท่ากับประมาณ 312 บาท แนวต้านที่ 2 261.8%เท่ากับประมาณ 412 บาท โดยระดับราคาเหล่านี้นะคะ จะเป็นจุดที่ราคามักจะวิ่งขึ้นไปถึง หากแนวโน้มยังคงแข็งแรงอยู่ ซึ่งเราอาจใช้เป็นจุดพิจารณาในการทยอยขายทำกำไรได้ด้วย มาถึงตรงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเข้าใจที่มาและหลักการในการใช้ Fibonacci เบื้องต้นกันบ้างแล้วทั้งนี้นะคะ ตัวเลขที่เราได้อธิบายไปในข้างต้นนั้นเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างเบื้องต้นที่ทำให้เห็นภาพเท่านั้นค่ะ เพราะในทางปฏิบัติค่ะ อัตราส่วนของ Fibonacci นะคะ มีความซับซ้อนและแตกต่างกันออกไปตามสถานการณ์ตลาด จะเห็นได้นะคะว่าสิ่งที่ทำให้ Fibonacci นั้นมีความโดดเด่น ไม่ใช่แค่สูตรคณิตศาสตร์ทั่วไป แต่คือความสามารถในการสะท้อนพฤติกรรมในตลาด เพราะระดับราคาที่คำนวณได้นี่นะคะ มักจะเป็นจุดสนใจร่วมของนักลงทุนอย่างน่าประหลาด จนทำให้ราคามีแนวโน้มตอบสนองต่อระดับเหล่านี้ ด้วยเหตุนี้นะคะ Fibonacci จึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือยอดนิยมของนักลงทุนสายเทคนิคค่ะ เพราะช่วยคาดการณ์แนวโน้มราคาของหุ้นได้อย่างน่าสนใจ แต่อย่าลืมนะคะว่าไม่มีเครื่องมือใดที่สามารถทำนายตลาดได้ 100%ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะการใช้ Fibonacci เป็นเครื่องมือนั้นก็จำเป็นที่จะต้องใช้ควบคู่ไปกับเครื่องมืออื่นๆด้วย เพื่อช่วยบริหารความเสี่ยง และทำให้การลงทุนของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ